เอาไม่อยู่ ไซส์ใหญ่เลย เมื่อกี้ขาดครับตอนนี้ได้ เออีสานในกรุงมันมีน้าท่านหนึ่งนะครับ อยากเห็นทางเขาบ่อราง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางเขาบ่อรางครับฮอดแล้ว นะ น้าบอกว่าน้ำ แบบ มีหม่องใดแนะนำนะครับ น้ำเท่าที่ตอนนี้ก็สิมีแค่ ข้ามไปหาฝั่งไอ้หม่องตกปลาหม่องพื้นนะครับ แถวนี้ทางเขาแห้งหมดแล้วนะ รถเข็น นะครับแน่นอนนะ รถเข็นเลย มาหอดหน้างานแล้วนะครับเที่ยงเรียบร้อยที่คนก็มี เหมือนเดิม เงินเต็มเลยข้างหน้า เอาน้ำไปน้ำ ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดแล้วนะครับ หมาย แนวเรา เหยื่อ เหยื่อเป็นเหยื่อจากเหลือจากอาทิตย์ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราสิอ่อยไปก่อน หาเหยื่อลงไปก่อน เติมลำ บ่เบิดครับ เพื่อ อ่อยรอบหน้า ยาง ใส่ยางละครึ่ง เป็นลงลึก ลงลึกหมดเลย มันจะเป็นไข่เขียว ยางละครึ่งเลย เดี๋ยว สิบ่เข้มข้น น้ำผลไม้ บ่เบิดปานใด ใส่จักครึ่งหนึ่ง ความเชื่อ กับเหยื่อที่เราหมักไว้แล้วครับ เหยื่อเก่ากับเหยื่อหมักไว้อาทิตย์ที่แล้ว เข้ากันพอดี เหนียวพอดีเลย เหนียวใส่กันพอดีเลย สิแบ่งตกนะครับ มันจั่งสิบ่ไอ้นี่นะ เอาไว้นั่งนำ เดี๋ยวรอบหลังสิเป็นเติมแบบกินเบาๆลงไป ไป เด้อ ปลากะพงก่อน โอ้ มาแล้ว ขาวแล้ว ขาวจ่อยรถ เรียบร้อย กำลังตักครับ เรียบร้อย โอ้ ไซส์โล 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 สวยอยู่ครับ เดี๋ยวดึงจนแต่ตกปากไปอย่าง ดึงสดว่ะ ไปดิไปดิ โอ้ไอ้ไงครับ รอบแรกลึงดุดรอบที่สองอยู่ ไม่ หาง ครับกำลัง ใช้กำลังสวยสวัสดีครับเดี๋ยวเอ้าทำไมเข้าข้างในอ่ะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผม เต้ยเมียสังลุยฟิชชิ่งครับ
เอาทำไมเข้าข้างในอ่ะ
ได้กี่ถังแล้ว ไปลองดูแม่งมิดจัดเลยนะจ๊ะ
อ๋อ มีแต่อะไร
ไปคลองส่งน้ำได้ปะ
เข้าห้องน้ำ
ได้ไหม
มีแต่ไอ อะไรนะปลาก็ปลาน้อยอ่ะ
ชัปเปอร์
ไม่ชักเกอร์ไม่เข้า มีแต่ไออะไรนะ
ไปถ่ายชุดใหญ่ไปแล้ว
ปลานิลฮะ
ไปถ่ายชุดใหญ่มาอีกแล้ว
อ๋อไอจุดนี้ลองมาดูไปตกปลาใหญ่ ลองมาดูนะ สอง อุ้ยหลุด นานๆมาทีก็หลุดเนาะ โอ้ไม่หลุดแล้วตัวนี้ โอ้ย ติดหลังหรือเปล่าทำไมวะ โอ้ โอ้ย เจอของใหญ่ ขาด โอ้ยไม่น่าแรงเลย โอ้ ไหนวะทำไมไม่เข้าเบ็ดใหญ่วะ โอ้ ขาดเลยวันนี้ไหม ไปทั้งยวงเลยไม่เหลืออะไรไว้ให้เลย ขาด โอ้ บ่ได้ดึงเลยวะ น่าจะให้ดึงแน่น้อยหนึ่งอยู่นี่ดีขาดไปเลย บ่ได้ดึงเลย โอ้โห น่าจะได้การอยู่นะ ได้การอยู่ ลากลงน้ำเลย มาแล้ว นี่เหรอ ลงน้ำเลยทุกคน ไปโลเฮ้ย เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย โอ้สมกับที่มันหลากลงอยู่ สมอยู่ โอ้อีกนิดเดียวจะหลุดแล้ว หลุดแล้ว ขาดพอดี โอ้ เมื่อกี้น่าจะไซส์นี่ ถ้าไอ้นินนะ เอาไม่อยู่ ไซส์ใหญ่เลย เมื่อกี้ขาดครับตอนนี้ได้ โอ้ เมื่อกี้แล้วมันขาดแล้ว น่าจะใหญ่เหมือนกัน อันนี้ขาดพอดีเลย มาถึง ต้องอัพเบอร์เบ็ดอัพอันนี้ใหม่แล้ว ว่าทำไม โอ้ถึงเซน ฮะ มันดึงใส่นั่นแล้ว โอ้เมื่อกี้มาอยู่นิดนึง ฮะ เมื่อกี้มันมาแล้วนะแต่มัน น่าจะติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอ้มาแล้วเมื่อกี้นี่ ดึงใส่ ปุ่มใหม่ครับ มาครับ มีคนเดียวครับพอมีคนเดียว มันใช้สวยเลย เย็น โอ้ยกะมัง กะมังสวยๆ เริ่มมืดแล้ว
ไปแล้วพี่
โอ้ กะมังแดงครับขึ้น นี่ สวยๆ ใส่กำลังสวยๆเลย อันนี้ไม้สุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวก็กลับแล้ว ตะเพียน ใส่สวยๆครับ อยากเข้าเรื่อยๆอยู่เมื่อคืน นี่ครับมื้อนี้บรรยากาศกลางคืนนะ กลางคืนประมาณ เข้า6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับ ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงมาฮอดประมาณบ่ายโมงนะครับ คนก็บ่หลายนะครับ วันเสาร์คนน่าจะกลับบ้านเบิดนะครับ ตอนนี้มีบาร์ข้างหน้ากับบาร์รองนะครับ ส่วนมากเขาเจ้าอยู่บาร์หน้าหลาย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบาร์เป็นอย่างใหญ่เลย เราก็ถัดมานะครับหม้องนี้ก็ ถือว่าเด็ดคือกันนะครับบ่ต่างกัน มื้อนี้เราได้นิลใหญ่ นี่ ได้ปลานิลใหญ่โอ้ไซโลแล้วครับ ขึ้นมาฮอดหลุดพอดี ลากเบ็ดลงน้ำอะ โดดลงไปเอาอยู่น้ำเบ็ดนี่เบ็ดคันนี้ครับ เบ็ด ไม้นี่ลงไปในน้ำพุ่น โดดลงไปเอาในน้ำ <laughs> โอ้โหจังดีวะ แบบนี้ม่วนอยู่ที่แรกอะ ขาดก่อนครับ ขาด ดึงวัดนี่ วัดคันธรรมดาเดียว เบ็ดน้อยขาด โอ้ขาดหมุนมาคราวหนึ่งดึงคันนี้ลงน้ำดึงคันใหญ่ลงน้ำคันใหญ่นี่บ่พลาดแน่นอนครับเพราะว่าเอ็นใหญ่ แต่ว่าต้องอัปเดตไอ้สาย EP นะครับ EP ที่เราใส่มัน บ่เหนียวไหม มันขาดไหมเจอปลาใหญ่บ่อยู่ครับใส่ 8 ขีดไป 8 ขีดถึงโลนี่ยาก บ่ค่อยอยู่ ขาด นี่มันขึ้นมาฮอด หลุดพอดี โอ้ย เอาแนวแค่ ผมบ่มีแนวตักมันบ่ได้ นี่ใครอยู่มีแนวตัก นี่ก็ไซส์ใหญ่ครับ วันนี้เขาเจ้าได้ปลากะพง โอ้ ได้หลากหลายปลาครับช่วงนี้ ไผสิมาก็มาแล้ว บ่อร้าง น้ำมันก็ตื้นแล้วครับ หม่องข้าม หม่องข้ามนิดเดียว บ่จุดาก หน่อยหนึ่ง อัปเดตสถานการณ์ เดี๋ยวมาเบิ่งจักหน่อยครับ เฮาก็สิกลับแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นมาแต่ดึกนะ ตี 4 ตี 5 คือเก่านะครับ มาเอาหมายเก่านี่ สิมาเอาบาเก่านี่ครับ เอาบาเก่าให้ได้ ไป ผลงานมื้อนี้ครับ มาช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย เบิ่งปลานิลตัวนี้ ตัวนี้ครับ ลากเบ็ดลงน้ำ มีโลนะครับ อาจจะโลกว่า ใส่ได้แต่ตัวงามๆ นั่นนี่ โอ้ เบิ่งยากเลย อ่ะ นี่ นิลสามสี่ตัวนะครับ ตะเพียน โอ้ ตัวใหญ่มีข้างหลังครับ หลุดกะหลายนะครับวันนี้ หลุดกะหลาย ไปครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไป เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาแต่ดึก ตี 4 ตี 5 คือเก่าครับ